จุดที่ผมส่องจากที่ผมยืนนะครับไปอยู่ที่ 150 เมตรนะครับ กระจกใสเส้นเล็ง mil dot ชัดมากนะฮะ ของ BSA นะครับ นู่นเลยนะฮะกำแพงนู่นเลยรูกำแพงนู่นเลยนะครับ ไกลมากนะครับ นี่นะครับ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้เอามาดูใกล้ๆ BSA เบิกวังบูรพาเกรดดีนะครับไม่ใช่เกรดถูกนะครับ ดูตัวจริงกันดีฝ่า ฝากระดกหน้าหลังครบครันนะครับ นี่เลยนะครับสวยมากเลยนะครับ46หน้าเลนส์44 มิลระยะ 5-150 เมตรอ่ะไปดูรีวิวเต็มที่ เพจที่YouTube คลองถมพลาซ่านะครับ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับผมวันนี้ มารีวิวกล้องอีกตัวหนึ่งปี 2023 ปีใหม่นะครับ นี่ BSA เกรดสูงไม่ใช่เกรดถูกตามแพลตฟอร์มทั่วไปไม่ใช่นะอันนี้เกรดสูงนะครับราคาพันกลางๆ 4-16 หน้าเลนส์44 มิลลิเมตรหน้าเลนส์ใหญ่นะฮะ44 มิลลิเมตรนะครับ กระจกใสมากนะฮะเส้นเล็ง mil dot จุดไข่ปลาคมชัดมากเลยนะครับ มีฝานี่มีฝากระดกหน้าหลังให้นะครับฝากระดกมีให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ท่อบังแสงด้านหน้ามีให้นะฮะก่อนใส่ท่อบังแสงหมุนอันนี้ออกก่อนนะครับ ก่อนใส่นะครับ ขาจับมีให้1คู่นะครับ จะเอา11มิลหรือ20มิลบอกได้นะ ขาจับมีตัวไขมีระดับน้ำตั้งกล้องให้ ไฟฉายคาดหัวพร้อมสายชาร์จตัวคาดหัวครบเลยนะครับปรับระดับได้อันนี้ลูกค้าชอบมากแถมฟรีไม่ต้องซื้อนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ดูแบบ360องศาก่อน สวยมากนะครับ เป็นเกรดสูงไม่ใช่เกรดถูกนะ พวกเกรดถูกจะชอบทำเลียนแบบให้เหมือนๆแต่ภายในไม่เหมือน ตัวเนี้ยกระจกญี่ปุ่นนะฮะทำจากจีนก็จริงแต่เป็นของดีนะครับส่งวังบูรพาด้วยนะครับ ของถูกเลียนแบบไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้มีปรับหลาหน้านะฮะปรับหลาด้านหน้านะครับมีโลโก้ครบนะฮะ 4-16 x 44 AOEYS นะก็คือ AOE ก็หมายถึงมีไฟและปรับหลาได้ปรับหลาด้านหน้านะครับ การปรับหลาก็เริ่มนะฮะนี่เริ่มแต่นี่เลย10 หลา จนถึง200 หลาแล้วก็ infinity ไม่มีที่สิ้นสุด มีไฟที่เส้นเล็งไฟแดงเขียวเปิดปิดตรงนี้หมุนไปเรื่อยๆไฟจะเปิดจะดับอยู่ตรงนี้ เพิ่มความสว่างของไฟมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะรู้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ เห็นไหมครับ เส้นเล็งจะมีไฟแต่นี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะแต่ให้รู้ว่ามันมีไฟนะครับ แดงกับเขียวนะครับ มีปรับตาหลังนี่นะบวกลบตรงนี้ สำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวปรับตรงนี้เพิ่มมันจะเพิ่มความคมชัดเข้าไปอีก หน้าเลนส์ใหญ่ 44 มิลคอท่อ 1 นิ้วหรือ 25 มิล ซูมได้ตั้งแต่ 4 ถึง 16 เท่าก็ระยะ 5 ถึง 150 เมตรนี่ระยะไกลนะครับ นี่เป็นปรับใน กันเด็กเล่นนะฮะเปิดฝาปรับเปิดก่อนนะครับ นี่มีสเกลละเอียดนะฮะ ปรับเสร็จ แล้วแค่ปิดฝาแค่นั้นเองนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มขึ้นลงปุ่มนี้เป็นปุ่มซ้ายขวา ปรับไปทีละปุ่มก่อนปรับขึ้นลงให้ได้ระนาบก่อน ค่อยมาปรับซ้ายขวาแล้วเวลาเราเปลี่ยนระยะ ก็ให้ปรับหลาช่วย สายตาไม่ดีปรับตาหลังช่วยแจ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะ วัดขนาดให้ก่อนว่ายาวทั้งหมดกี่นิ้วนะฮะ แล้ววัดทุกครั้งที่รีวิว อยู่ที่ประมาณ14 นิ้วนะฮะ วัดให้แล้วนะครับ14 นิ้วนะครับ น้ำหนัก ไม่ใส่ฝากระดกนะ หาจุดลงก่อน น้ำหนักอยู่ตกอยู่ประมาณ เกือบ5 ขีด ประมาณ 4.8 ขีดก็ไม่ถึงครึ่งโลก็ถือว่าไม่หนักนะไม่หนัก ถ้ารวมฝากระดกด้วยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ5 ขีด ก็ถือว่ามาตรฐานกลางๆสำหรับกล้องยิงไกลๆนะครับ ละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมก็ หลังจากคลิปนี้ท้ายคลิปนี้ก็จะมี การทดสอบการเล็งให้ดูในระยะ150 เมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสินค้าใหม่ๆปี 2023 นี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ จุดที่ผมส่องจากที่ผมยืนนะครับไปอยู่ที่150 เมตรนะครับ กระจกใสเส้นเล็งมินดอทชัดมากนะฮะ ของ BSA นะครับ นู่นเลยนะฮะกำแพงนู่นเลยรูกำแพงนู่นเลยนะครับ ไกลมากนะครับ นี่นะครับ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ เอามาดูใกล้ๆ BSA เบิกวังบูรพาเกรดดีนะครับ ไม่ใช่เกรดถูกนะครับ ดูตัวจริงกันดีฝ่า ฝากระดกหน้าหลังครบครันนะครับ นี่เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ 46 หน้าเลนส์ 44 มิล ระยะ 5-150 เมตร อ่ะ ไปดูรีวิวเต็มที่เพจที่ YouTube คลองถมพลาซ่านะครับ